รางวัลนะคะได้แก่ คุณมนสิชาสำเภาทองค่ะ นี่คือทั้งสี่ท่านนะคะที่ได้รับรางวัลชมเชยในค่ำคืนวันนี้ค่ะ เลิศอันดับที่สองได้แก่ นางสาวแสงระวีแก้วมากค่ะ เหลืออีกสองคนแล้วล่ะค่ะ ประชาชนทั่วไปชนะเลิศได้แก่ นายติมาการแก้วสว่างค่ะ กับเพลงที่โดนใจกรรมการนะคะถอนคำสาบานนั่นเองค่ะ นี่คือผู้ที่รับรางและรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งนะคะนั่นก็คือน้องศศิวิมลแป้นไทยนะคะ ทั้งสองคนเป็นคนที่มีความสามารถและทั้งเจ็ดท่านนะคะเป็นผู้ที่มีความสามารถและพวกเราต้องยอมรับจริงๆนะคะว่าทุกคนมีฝีมือมากๆนะคะแล้วก็เสียงดีมากๆเลยก็ต้องขอบคุณที่ให้เกียรติสำหรับเวทีแห่งนี้
นะคะไปฝึกฝนกันมาก็แล้วกันมีทุกรุ่นเลยทีเดียวตั้งแต่รุ่นเล็กนะคะจนถึงประชาชนทั่วไปค่ะพี่บง
ใช่แล้วนะคะแต่ทุกคนมีโอกาสนะคะเราขอเป็นเป็นเพียงเวทีเล็กๆที่เริ่มต้นสำหรับหลายๆคนนะคะเพราะหลายๆคนที่จะได้รับมันนะคะ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้ขอบคุณนะคะทุกๆท่านเลยที่ ร่วมส่งแรงใจร่วมลุ้นไปพร้อมๆกับเรานะคะแล้วก็ให้ผู้